สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาดูทีมงานป๋าเหลาครับ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องที่ผมโดนกล่าวหานะครับว่าโกงเงินหรืออะไร หรือไม่จ่ายตังค์คนถูกหวยอะไรนี่นะครับ ประมาณนี้นะ FC นะ ก็นี่ครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อ ยังไม่ได้ไปแจ้งความนะครับ แต่ว่าไปสอบถามเจ้าหน้าที่มาแล้วครับ แต่หลักฐานอะไรผมมีครบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสอบถาม ส.อุดม วิจารณ์ศิลป์ครับ ทนายอุดม <laughs> ว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในวันนี้ครับ เอ้ย ในเมื่อวานเนาะ FC เนาะ ว่าทนายเราจะมีวิธีแก้ไขยังไง เดี๋ยวรอรถดำไปหมดก่อนครับ เราจึงจะสอบถามแกนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ให้แกขับแมคโครไปก่อนครับ ช่วงนี้ ดู โอ้ เอาแล้ว นี่ อันนี้เมกานะครับ คันนี้เป็นรถของทีมงานครับ พรรคพวกกัน ได้ยินข่าวว่าคันนี้นี่เด็ดนะครับ คนขับหน้าเด็ด ไม่ใช่อะไรนะ คนขับเด็ด ดูฝีมือ โอ้ย มันจะได้เนาะ หลอกหน้าคุณน้องนี่ อ่ะ จัดไป ไม่รอช้าครับ ถ้าพูดถึงเรื่องคดีที่ผมโดนกล่าวหานะครับ ซึ่งผมก็อยากถาม FC เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะมีความผิดไหม ที่เขาเอารูปผมไป ไปทำแบบนั้นอะไปเปิดเฟซปลอมเพื่อหลอกใครก็ไม่รู้ครับ ว่าผมอยากถามว่าผมมีความผิดตรงนี้ไหมหรือว่า ไม่ผิด ให้ FC คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาผมก็แจ้งความอย่างเดียวครับ แล้วก็ผมมีทนายส่วนตัวด้วยครับนี่ทนายส่วนตัวผมขับรถอยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่ทนายที่ไหนครับส.อุดมนั่นเองครับ <laughs> ถูกโกงค่าผมที่มา300,000ครับ <laughs> ยังเคลียร์กันไม่จบเลย ไปแล้ว NPR ใส่เยอะๆหน่อยลูกเพ่ โอ้ ใส่ดินอะไรนี่ ใส่ไปขายไม่ได้ใส่ไปแจกใส่น้อยแท้ โอ้ ไม่ไหวเลยนี่ เดี๋ยวต้องสั่งสอนใหม่แล้ว แบบนี้ก็แย่ๆครับแย่แย่มาก โอ้ยกว่าจะเต็ม แกยังไม่คล่องครับต้องโอ้ ฝึกหัดอีกนานครับแมคโครนี่ กว่าจะขุดได้สวยกว่าจะทำได้เนียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ บางคนเห็นเขาขับได้สวยได้เนียนนี่โอ้ยฝีมือเขานี่ไม่รู้ว่า ฝึกมาเท่าไหร่ครับ ถือว่านานพอสมควร นี่เต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสอบถามกัน เนี่ยเป็นไงครับ โอ้ซอยหลังพอแล้วโอ้ ตายแล้ว โอ้ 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 หนุนล้อ หนุนล้อ โอ้ โอ้ ขับโหดแท้ โอ้ ผมจะได้ถามไหมนี่ ไอ้เรื่องคดีผมนี่ เดินอ้อมไปอ้อมมารออยู่นี่ เอ้า ไปฝั่งนู้นอีกแล้ว หมดแล้วลูกพี่ รถหมดแล้ว โอ้ เดี๋ยวสอบถามทนายก่อนครับ ทนายครับ คุณรู้สึกไงกับคดีของผมครับ
ฮะ
คดีฉ้อโกงเงิน 20,000 กว่าบาท
มันโกงเงินค่าเป็ดครับ
ครับ โกงครับ
ตำรวจมาจับครับ เย็ดเป็ด
มันไม่เกี่ยวกัน ค่าเป็ด 200 ค่าเป็ด
ไม่จ่ายค่าเป็ดครับ
โอ้
ตอนนี้ต้องหาทนายฟ้องศาลครับ
มี FC คนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าให้ถามทนายอุดมว่าเราต้องดำเนินคดียังไงกับผู้กระทำความผิด
อันนี้ก็ข้อเสียเกิดจากว่า
เออ
รวยครับ
รวย เอา นี่ฟังนะพี่น้องนะ
โปรไฟล์เขาดีครับ เขาคิดว่าบ้านเขามีรถ บ้านเขารวย ก็คือว่ามันสร้างเครดิตให้เจ้าของได้ ก็คือว่าคันเขาเอารูปตัวนี้ รูปคนนี้ รูปคนดังนี่ ไปตั๋วเอาเงินไผมันก็ง่าย เพราะว่า
น่ะ เห็นไหม
โปรไฟล์เขาดีครับ เขาคิดว่ามันมีเงินครับ ที่จริงมันโกงค่าเป็ดครับ
นั่นน่ะ เป็นไงล่ะ
การตั๋วเอาเงินคนมันบ่ยากเลยครับ เอารูปคนดังๆ มาลงครับ
โอ้
ก็ข้อเสียของคนมักอวดรูปรถอวดรูปหยังมันก็มีข้อเสียตรงนี้ครับ มักถ่ายรูปรถเจ้าของก็ เออ บ้านกูมีรถ จะไม่ให้กูถ่ายรถลงได้ไงนี่แหละ
เออ
คันถ่ายรถลงเขาก็ว่าเขารวยครับ
แม่น
มิจฉาชีพ
แต่ที่จริงนี่ขับรถรับจ้างเนาะ
แม่น
ขับรถจ้าง
โกงค่าเป็ดนี่ครับ
ค่าเป็ด 200 ผมยังโกงเขาอยู่
โอ้ ตายครับ
โอ้ ตายแล้ว
โปรไฟล์ดีมันก็บ่แม่นเรื่องดีครับ เป็นคนดังมันก็บ่แม่นเรื่อง
นี่เห็นว่าผมเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วครับ FC ครับ ผมเปลี่ยนโปรไฟล์
โอ้ นั่งกับบิ๊กไบค์คันละ 3-4 แสนเนาะ เออ แล้วก็รูปรถดำบ่
เออ บ่ บ้านบักเกอร์
แม่นบ่
ไทยบ้านบักเกอร์
แล้วก็รูปพื้นหลังแม่น
พื้นหลังกับรถ
ก็เป็นรูปรถดำ เออ รถทีมงานเลย เออ นั่นแหละ เขาก็คิดว่าเป็นเถ้าแก่ใหญ่
อ๋อ
ไปตั๋ว เขาขายอิหยัง เขาขายอิหยัง
ขายเลข เป็นเจ้ามือเลข
โกงค่าเลขบ่เลย
เออ แล้วอีนั่นไปซื้อเลข ซื้อเลขนำหมอนี่
ถืกบ่
ซื้อเลขถืก เปิ้นหมอนี่บ่จ่ายไปแล้วนี่
เอ้า
เออ แล้วมันสิไปแจ้งความได้จังได๋เอา
ไปแจ้งกันแต่ละอีพ่อเขาจะได้จับเบิดหมู่น่ะ
ข่อยว่าข่อยสิแจ้งจับหมู่นี่เบิดแล้วบ่
เออ
แล้วเฮาต้องเฮ็ดจังไดครับนี่ทนาย
ดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจครับ เพราะว่าเฮาดัง เฮาดังมาอีกสเต็ปหนึ่งครับ
เฮาดัง ดังแมบบ่ เฮาไปแจ้งความบ่นี่
บัดนี้เฮาก็ต้องเบิ่งนำ เบิ่งโปรไฟล์ย้อนหลังเขาสิเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหยังน่ะโปรไฟล์เขาโพสต์หยังคลิปเฟซบุ๊กเนี่ยเขาสร้างมาดนยัง
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เฮาจั่งเชื่อถือเขาเนาะ
เออ อันนี้บางทีก็โชว์โง่เด้
เออ
เออ โปรไฟล์เขาสร้างได้บ่กี่เดือน ก็สิมาหลงโอนเงินให้เขามันก็บ่แม่นครับ
เขาสร้างได้ 6 เดือนโปรไฟล์เนี่ย
เออ แล้วโง่จั่งใดไปซื้อเลขนำคนจั่งซี้ จะ โอ้ย เจ้ามือแถวบ้านมันบืดบ่
แต่ว่าคนซื้อเลขน่ะก็เป็นเจ้ามือกัน
เออ
เออ มันแนะนำกันไปแนะนำกันมาน่ะ
แล้วจั่งใดคือกล้าไปซื้อเลข คนถือหนังสือสมุดเลขย่างอ้อมบ้านอยู่
เออ
ไปซื้อเขาเป็นหยัง
เออ
ซื้อเลขในเฟซ
บ่ผ่านเนาะ
ซื้อแต่กระดาษแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ก็ยัง
เออ
คันบ่ไว้ใจกัน ซื้อกันบ่ได้เด้อ แม่นบ่ล่ะ
ถือแล้วเขาก็บ่ให้
ก็บ่เห็นบ่ ครูปรีชานั่นน่ะ
เออ
คดียังบ่ทันแล้วอยู่ตั้ง
น่ะ
30 ล้าน
นี่ทนายเฮานี่บ่แม่นธรรมดาเด้ แก
เอาอีหลีเด้ โอ้ย
ฮู้เบิดเด้ครับนี่
แนวพอฮู้ก็ฮู้เลย คันถามเรื่องลักน้ำมันหมูนี่สิคล่องกว่านี้
สุดยอด
เว้าไปก็ส่ำด่ากระจกนะครับ ด่ากระจกเงา
สุดยอดครับ
มันสะท้อนมาหาเจ้าของเบิด
โอ้ เออ บัดนี้เป็นจั่งใดครับ ลอกนาเฮานี่สิขุดบวกเขาอ่ะ
ไปเบิ่ง โอ้ เออ ไปเบิ่ง สป. เด้อ ไปถ่ายมันเหรอ พ่อใหญ่นั่นเราจมเลย
นะ
เฮ็ดบาปเราโพด
ผู้ใด
สป. ไปลอกนาน่ะ
นะ ลอกนาอยู่ไส
แกไปเกตปรับนานั่นไปลอกเฮ็ดหยัง
นะ
เฮ็ดบาปแกโพด
นะ
โศกลงอยู่สิ นาแม่ นาไฮ่เดียวจะได้ หม่องหนึ่งมีน้ำ หม่องหนึ่งแห้งเนาะ
โอ้
ขนาดว่าไปลอกให้แกแล้วแม่ สป. น่ะปวดหัวเลย
บ่ผ่านแล้วเนาะ
แกได้ไปปรับให้ใหม่
บ่ผ่าน
นี่ครับ การเป็นคนดังมันก็บ่ดีไปอีกแบบครับ
นี่แหละ ฟังเด้อ FC เด้อ
แอบอ้างเฮา
แม่น
ดัง ดังนำแนวจั่งซี้เนาะ
เอ้ย บ่
เอาว่าจั่งซี้ ถ้าเฮาไปยืมเงินผู้ใด ไผเขาก็ให้เด้ โปรไฟล์เฮาดี
เดี๋ยวข่อยเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโปรไฟล์เฟซบุ๊กใหม่ครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นรูปชาวนาธรรมดาดีกว่า
คันได้เงินได้คำแล้วคันมาถ่ายอวดค่าแรงเบาๆ จั่งซี้
เออ
บ่ต้องไปอวดเขาครับเขาสิถามยืมเงินอีหลี
แฮงคัก
เขาฮู้ว่าเฮามีเงินหลาย แล้วก็ที่สำคัญนะ
เออ
เขาบ่ใช้หนี้เฮา แม่น เบิ่งมันโพสต์แต่รูปเงินว่าซั่น
อังเนาะ
บ่ต้องให้มันดอกให้มันยามใดก็ได้
โอ้
บ่ต้องใช้หนี้มันง่ายดอกนี่ครับ
นะ นี่แหละครับ
เป็นผลเสียกับเฮาครับ
ผลเสียของมัน
สิไปเก็บหนี้ก็ยาก โอ้ย ซื้อเงินใช้อยู่บ่
เออ
บ้านมึงบักรวยรถเต็มบ้านอยู่เดี๋ยวจั่งเอาหนี้นะ
โอ้
ค่าถมดินนั่น
แย่แย่ เอารถมาแล้ว ตักดิน เอา กะได้ฟังกันเนาะครับเนาะ เรื่องผู้ใดอันว่าให้ผมมาถามทนายของเฮา นี่แหละครับ แต่ว่าผมก็จะไปแจ้งความคือเก่าแหละครับ ลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อย ให้เพิ่นตามให้ว่า ผู้นั้นเป็นไผเนาะ ที่ว่าเอารูปเฮาไปเฮ็ดจั่งซี้นะ เพราะว่ามันก็เกิดความเสียหายแก่ผม เพราะว่าผมบ่เคย ตั้งแต่เกิดน้อยเฒ่าใหญ่มาก็บ่เคยยืมเงินไผเด้อครับ ผมนะ ผมบ่เคยยืมดอก แต่ว่าพ่อแม่ผมก็เคยอยู่ ก็อันนี้ก็บอกกันตรงๆครับเนาะ แต่ผมก็บ่เคยเบี้ยวหนี้เบี้ยวหยังผู้ใดดอกครับ บ่เคยโกงครับ มีก็จ่ายไปตามประเพณีของเพิ่นน่ะ เอ้า คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งนี่เด้อครับเด้อ ก็ลำลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ